Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมาก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์แล้วก็ยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำรถเข้าใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ขับดียอดนิยมเลย คันนี้เป็นตัว BMW สามสองศูนย์ Li Limousine G ยี่สิบแปด เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น กับราคาสุดคุ้มวันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันด้วยชุดแต่ง luxury กระจังหน้าเสริมโครเมียม พร้อมกับไฟ แอล อี ดี คันนี้ได้เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ลาย Double Spoke ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างระบบ Blind Spot แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นประตูเข้าออกแบบอัจฉริยะค่ะ ไปรับชมข้างในกันต่อเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารเบาะหุ้มในหนังดาโกต้าสีน้ำตาลมอคค่า สีนี้คือเรียบหรูดูดีเลยค่ะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านะคะ Memory Seat ได้ถึง สอง ตำแหน่งเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction เป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ BMW Live Cockpit Professional ค่ะ ก็จะเป็นตัวหน้าจอแบบใหม่นะคะ คือเป็น Full Digital เลยค่ะ ก็สามารถดูเลขไมล์ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังยังสามารถดู Navigator ได้อีกด้วยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าไมล์น้อยขับมาใช้งานน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะ ในส่วนของจอกลางขนาดใหญ่เลย เป็นระบบ touch screen รองรับครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ วัสดุตกแต่งแบบลายไม้ค่ะ คอนโซลกลางเขาก็จะมีเกียร์อัตโนมัติมาให้นะคะ เป็นเกียร์ แปด speed Steptronic ค่ะ พร้อมกับโหมดการขับขี่ด้วยกันถึง สาม โหมดนะคะ Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport นั่นเอง จอย iDrive มีมาให้นะคะ เอาไว้ควบคุมหน้าจอนั่นเองค่ะ และในส่วนของด้านหลังก็เรียกได้ว่านั่งสบายมากๆ กว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ legroom หรือว่าพื้นที่ headroom กว้างมากๆเลยค่ะ นั่งค่อนข้างที่จะสบายเลยนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีแยกมาให้ด้วยนะคะ ยังสามารถปรับอุณหภูมิได้อีกด้วยค่ะ จากคอนโซลตรงนี้เลย ช่องเสียบสาย ยู เอส บี-C ทุกอย่างมีให้ครบเลย ก็หลังคา panoramic sunroof อีกด้วยค่ะ สามารถปรับปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าคันนี้คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เป็นเจ้าของคันนี้ได้ค่ะในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังเคลือบ Kevlar ค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลย ให้ความสปอร์ตด้วยชุดแต่ง luxury คอคูแบบนี้นะคะ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของด้านในนี่ก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ เบาะที่สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เครื่อง สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ไมล์น้อยขนาดนี้แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์ไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็ บี เอส ไอ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ ทั้ง สอง อย่างนี้หมดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ ปี ยี่สิบหก สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ มีเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น คลิปหน้ายินจะมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม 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 BREYTON Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BREYTON Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์